ตัวช่วยจิ๊กเลงฝา ง่ายๆเพียงไม่กี่วินาที นำฝาที่เดินน้ำยาครึ่งหนึ่งแล้วนำมาประกบ กับฝาอีกหนึ่งข้าง โดยการ ขยับเพื่อให้มันลงล็อก นะครับ เนี่ยขยับแบบนี้ ได้หลายรูปทรง อย่างนี้นะครับขยับให้มัน คลึงมันเพราะว่ามันจะ เข้ากันเองอัตโนมัติ พอได้อย่างนี้แล้วเราก็ใช้กิ๊บหนีบ ฟับ ฟับนี่นะฮะเสร็จแล้วปุ๊บดึงออก แล้วก็ดึงอีกข้างหนึ่งออกนี่นะครับ เราก็มาดูว่า นะฮะไม่นะเห็นไหมฮะ นี่ตรงท้ายก็ตรงเห็นไหมตรงมุมแหลมด้านล่าง อันนี้ไม่ได้ตัดต่อวิดีโอนะครับ ง่ายๆในไม่กี่วินาที โดยคลิกเลงฝานะครับสไลด์ ปรับความหนาได้ ความสูงได้นะครับ ผมนี่ประมาณนี้ ง่ายๆในไม่กี่วินาทีเสร็จสรรพไม่ต้องมาเล็งให้เมื่อย ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ